กิจกรรมตามโครงการปลูกความรู้ด้านเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เกษตรอินทรีย์ 459 โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นำโดย นายวิวัฒน์ กลางการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ พร้อมด้วยนายเจษฎามีตา และนายวสันต์คำสุข รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการปลูกความรู้ด้านเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เกษตรอินทรีย์ 459 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะด้านเกษตรกรรมให้กับนักเรียน และสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ประกอบด้วย 5 กิจกรรมหลักได้แก่ 1. กิจกรรมปลูกอ้อยคั้นน้ำ 2. กิจกรรมปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล 3. กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ 4. กิจกรรมเลี้ยงปลา 5. กิจกรรมปลูกตาลปัตรฤาษี โดยแต่ละกิจกรรมมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เริ่มด้วยการประชุมปรึกษาและร่างกำหนดการปฏิบัติงาน โดยมีนักเรียนแกนนำเป็นผู้รับผิดชอบหลัก พร้อมด้วยครูที่ปรึกษาประจำกิจกรรม นักเรียนได้รับการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับแต่ละกิจกรรมจากวิทยากรท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการปฏิบัติหน้าที่ กระบวนการดำเนินกิจกรรมเริ่มจากการเตรียมพื้นที่และการจัดสรรหน้าที่ ความรับผิดชอบอย่างเหมาะสม นักเรียนได้ปฏิบัติงานตามแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบ โดยมีครูที่ปรึกษาคอยแนะนำและตรวจสอบ พร้อมทั้งปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้อย่างเป็นระบบ โดยเน้นการสร้างความรู้ ความมีวินัย ความขยัน อดทน และความรับผิดชอบให้กับหมู่นักเรียน การดำเนินกิจกรรมมุ่งเน้นผลผลิตที่ปลอดสารพิษ และปลอดภัยต่อผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นผัก ปลา ไข่ไก่ และอ้อยคั้นน้ำ ซึ่งจะนำไปใช้เป็นอาหารกลางวันและน้ำดื่มสุขภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมุ่งมั่นพัฒนากิจกรรมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนสำหรับนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และการสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามในวิถีเกษตรกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านเกษตร และการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน แต่ยังเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร และคุณภาพที่ดีให้แก่ชุมชนในระยะยาวอีกด้วย โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ที่ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมตามโครงการปลูกความรู้ด้านเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เกษตรอินทรีย์ 459 ในครั้งนี้